วันนี้ก็มาพูดคุยกันนะครับเกี่ยวกับประเด็นที่น่าสนใจในวงการวอลเลย์บอลนะครับวันนี้เรื่องที่เราจะมาพูดถึงกันเนี่ยต้องบอกว่าไม่พูดก็ไม่ได้จริงๆเนี่ยผมผมตั้งใจว่าจะมาพูดเรื่องนี้กับคุณดิษนะฮะในในอีกวันสองวันซึ่งผมก็ก็กำลังจะนัดเจอกันแล้วก็อาจจะทำคลิปแบบนี้แหละเพียงแต่ว่ามันมีประเด็นออกมาก่อนผมก็เลยขออนุญาตพูดก่อนแล้วกัน นะฮะก็ล่าสุดน่าจะเป็นที่แน่นอนแล้วนะฮะว่าโค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุลครับ ผมใช้ว่าอดีตโค้ชแล้วกันนะเพราะตอนนี้ไม่อยู่แล้วก็ถือเป็นอดีตแล้วอดีตผู้ฝึกสอนทีมลูกยางสาวไทยนะครับก็จะไปคุมทีมลีกอาชีพในประเทศอินโดนีเซียนะฮะแว่วๆเนี่ยผมรู้ชื่อทีมมาแล้วแต่ว่า ผมขออนุญาตรอให้เขาประกาศ official อย่างเป็นทางการแล้วกันนะฮะเผื่อเดี๋ยวมันจะมีปัญหาปัญหาได้อะไรอย่างนี้นะฮะก็ คล้ายๆเคสดารินนะถ้าคือคือแฟนคลับอยากรู้แต่ว่าดารินเองเนี่ยบอกไปเกาหลีเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาจะไปทีมไหนนะฮะประมาณนั้นก็ กระแสข่าวนี้มันเริ่มมาแรงในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองเรื่องของโค้ชด่วน ไม่อยู่คุมทีมชาตินะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ย ก็มีเพจวงในวอลเลย์บอลนะฮะก็ขออนุญาตอ้างอิงชื่อนะฮะเพจ Asian Gossip เนี่ย ลงไว้ว่าจะมีโค้ชไทยสองคนนะฮะไปคุมทีมในลีกอินโดนีเซียแต่ว่าก็ก็ไม่ได้มีใครให้ความสนใจอะไรมากมายนะเพราะว่าโดยที่ผ่านๆมาก็มีโค้ชไทยหลายๆคนนั่นแหละเดินทางไปลีกนอกเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์ไม่ว่าจะเป็นเวียดนามหรือไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียนะซึ่งก็ก่อนหน้านี้อ่ะอย่างอินโดนีเซียเนี่ย ยกตัวอย่างง่ายๆที่นึกถึงมาโดยตลอดก็คือ โค้ชนานอาจารย์ชำนาญดอกไม้นะฮะ ก็เลยทำให้ไม่ได้มีใครสนใจในประเด็นนี้เท่าไหร่ นะแต่ภายในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับโค้ชด่วนเยอะนิดนึงนะฮะเรื่องแรกก็น่าจะเป็นเรื่องที่โค้ชด่วนโพสต์ภาพนะฮะเดินทางไปต่างประเทศพร้อมกับกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ สามสี่ ใบยักษ์ๆเลยนะซึ่งหมายความว่าไม่น่าจะไปพักผ่อนนิดหน่อยแน่นอนก็คงไปอยู่เป็นเรื่องเป็นราวนะฮะก็ ก็ยังไม่ได้มีใครเอะใจอะไรเท่าไหร่แต่แต่ก็มีแล้วนะก็เริ่มมีบ้างอืมนะจนกระทั่งเมื่อวานที่ผ่านมานะครับก็มี การเปิดเผยภาพโค้ชด่วนที่ไปอยู่ในประเทศอินโดนีเซียแล้วก็ถ่ายรูปคู่กับผู้ชายท่านหนึ่งซึ่ง บอกว่าเขาบอกว่าเป็นเอเย่นนะเป็นเอเย่นที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องนักกีฬาเรื่องสตาฟโค้ชสตาฟโค้ชของวงการวอลเลย์บอลอะไรนี่แหละนะก็เลยอ๋อสุดท้ายแล้วโค้ชด่วนนะฮะเตรียมที่ไปคุมทีมสโมสรในอินโดนีเซียก็คือเป็นหนึ่งในสองโค้ชที่กำลังจะไปอ่ะปุ๊บจบเท่านี้นะแต่ว่าที่น่าสนใจตามมาครับก็คือ ก่อนหรือหลังที่โค้ชด่วนโพสต์รูปเดินทางนี่แหละวันวันเดียวอ่ะผมผมผมจำไม่แม่นว่าอันไหนก่อนอันไหนหลังแต่ว่าไม่ต่างกันประมาณวันหนึ่งเนี่ย ก็มีสื่อกระแสหลักนะฮะแห่งหนึ่งเนี่ยได้อ่าออกมาตั้งประเด็นที่ว่าทำไมโค้ชด่วนไม่ไปดู ทีมสาวไทยทีมนักกีฬาหญิงในไทยแลนด์ลีกเลยทำไมโค้ชพาร์คที่ยังไม่รู้จะได้คุมทีมชายต่อหรือเปล่าเนี่ยไปดูเกือบตลอดแล้วก็ทักทายพูดคุยนักกีฬาเกือบตลอดซึ่ง ครั้งนั้นนะครับก็มีคำตอบจากท่านนายกสมาคมนะฮะท่านสมพรใช้บางอย่างก็บอกว่าอ๋อ คือเหมือน โค้ชด่วนติดภารกิจแล้วก็เลยให้ทีมงานให้สตาฟเนี่ยมาดูแทนอ่ะโอเคก็จบไปแต่อันนี้เนี่ยผมก็ มาพูดเพราะว่ามันมีการอัปเดตเพิ่มเติมเมื่อช่วงเช้าเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาคือ ก็มีสื่อหลักนะฮะ สำนักอีกสำนักนะไม่ใช่สำนักแรกนะมีสื่อกระแสหลักอีกสำนักหนึ่งเนี่ยได้ติดต่อสอบถามไปยังสมาคมเช่นเดียวกันนะฮะเกี่ยวกับประเด็นที่ว่าทำไมโค้ชด่วนไปอยู่อินโดทำไมมีข่าวว่าโค้ชด่วนจะไปอยู่นู่น ทีนี้เนี่ยคนตอบคำถามของสมาคมไม่ใช่ท่านนายกนะฮะเป็นเรืออากาศโทชาลิตวงศ์ประเสริฐนะฮะเป็นบริหารอีกท่านหนึ่งในตำแหน่งนายกกิตติมศักดิ์เนี่ยก็บอกว่าอ๋อโค้ชด่วนเนี่ย ขอลาพักจากการคุมทีมชาตินะฮะเพื่อไป หลักๆอะพักผ่อนนะฮะขอขอพักสักระยะแล้วก็จังหวะดีที่สโมสรในอินโดนีเซียเนี่ยชวนโค้ชด่วนไปทำงานเลยทำให้โค้ชด่วนนะฮะตัดสินใจตอบรับข้อเสนอไปอินโดนีเซียนะฮะไปทำงานที่นู่นเป็นเวลาหนึ่งฤดูกาล เท่าที่ผมทราบก็คือมันทับซ้อนวอลเลย์บอลทีมชาติแน่นอนก็หมายความว่าในฤดูกาลนี้นะฮะทีมวอลเลย์บอลสาวไทยที่จะลุยศึกต่างๆทั้ง วี เอ็น แอล ทั้งนู่นนี่นั่นเนี่ยจะไม่มีชื่อโค้ชด่วนเป็นเฮดโค้ชข้างสนามนะส่วนในอนาคตจะมีหรือไม่มีอันนี้ไม่รู้ถ้าตามคำตอบของ บิ๊กติ๋มเขาบอกว่าขอพักชั่วคราวหนึ่งปี ก็ก็ไม่รู้ว่าปีหน้าจะกลับมาจริงหรือไม่จริงแต่ว่านี่นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะดังนั้นเนี่ย ประเด็นสำคัญอย่างนี้ก็คือต้องมาติดตามครับว่าใครจะเป็นโค้ชคนต่อไปแล้วก็ต้องมาติดตามกันว่าพอรู้แล้วเนี่ย จะด่าหนักกว่าเดิมหรือ จะชมอ่ามารอดูกันครับ